ด้วยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้จัดทำโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงซึ่งเป็นโครงการสำคัญในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติแผนการปฏิรูปประเทศด้านเศรษฐกิจและแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสาม โครงการดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อจัดทำและขับเคลื่อนแผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้านให้เป็นแผนหลักในการขับเคลื่อนเกษตรมูลค่าสูงผ่านกลไกของคณะกรรมการระดับหมู่บ้านและอาสาสมัครเกษตรระดับหมู่บ้านโดยบูรณาการร่วมกับหน่วยงานในระดับพื้นที่ทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อให้เกษตรกรในหมู่บ้านมีรายได้เพิ่มขึ้นมากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทต่อคนต่อปี เมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะทำงานโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงระดับอำเภอพรหมพิรามประชุมสร้างความเข้าใจวัตถุประสงค์ของโครงการและคัดเลือกหมู่บ้านกลุ่มเป้าหมายโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง หมู่บ้าน พื้นที่เป้าหมายได้แก่หมู่บ้านทุ่งน้ำใสหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลดงประคำ อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลกชนิดสินค้าคือข้าวขาวดอกมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า โดยวิสาหกิจชุมชนศูนย์ข้าวชุมชนบ้านทุ่งน้ำใสหมู่ สิบเอ็ด บ้านทุ่งน้ำใสหมู่ที่ สิบเอ็ด ตั้งอยู่ในตำบลประคำ อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลกห่างจากอำเภอพรหมพิรามไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรห่างจากจังหวัดพิษณุโลกไปทางทิศตะวันออกประมาณ หกสิบ กิโลเมตรโดยมีพื้นที่ทั้งหมด สองพันแปดร้อยยี่สิบ ไร่มีจำนวนครัวเรือนทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ครัวเรือนครัวเรือนเกษตรกร หนึ่งร้อยสิบเก้า ครัวเรือน สินค้าเกษตรที่สำคัญของหมู่บ้านได้แก่ข้าวมันสำปะหลังข้าวโพดเลี้ยงสัตว์และอ้อย สำนักงานเกษตรอำเภอพรหมพิรามพร้อมด้วยคณะทำงานจัดเวทีชุมชนเพื่อรวบรวมข้อมูลและวิเคราะห์ข้อมูลหมู่บ้านเป้าหมายโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกษตรกรและสถาบันเกษตรกรในพื้นที่สามารถวิเคราะห์ศักยภาพและโอกาสวางแผนการผลิตที่เชื่อมโยงกับความต้องการของตลาดณศูนย์ข้าวชุมชนบ้านทุ่งน้ำใสหมู่ สิบเอ็ด ตำบลประคำ เพื่อนำข้อมูลมาประกอบการดำเนินงานประกอบด้วยแผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้าน แผนธุรกิจและ วี ที อาร์ การขับเคลื่อนงานของหมู่บ้าน โครงการส่งเสริมการแปรรูปข้าวเพื่อเพิ่มมูลค่าผลผลิตมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาศักยภาพเกษตรกรให้มีความรู้และทักษะในการแปรรูปข้าวและเพื่อเพิ่มมูลค่าข้าวในพื้นที่เพิ่มรายได้ให้เกษตรกร